สวัสดีครับวันนี้บอกอสไตล์นะครับมาแล้วครับกับอาการใหม่ ไฟบอกเกียร์มีปัญหานะครับ นี่ครับไม่ติด เกียร์หนึ่งขึ้นนะครับ สองขึ้นครับ สามไม่ขึ้นสี่ขึ้น ว่าง เดี๋ยว จะแกะ ดูตัวสวิตช์นะครับข้างล่าง สวิตช์ที่มันอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ นี่นะครับแกะนี้ก่อนเลยนะครับ จะมี เบอร์ เบอร์แปดของตัวนะครับ นี่ แล้วก็ควง เดี๋ยวเช็คตรงนี้ก่อน ว่าไอตัวบอกเกียร์นี่ เป็นไงบ้าง เดี๋ยวขอเวลาแกะแป๊บนึงนะครับ นี่ครับเจอแล้วครับ สวิตช์ตรงนี้ นี่นะน็อตเบอร์สิบ นี่ เดี๋ยวออกมาเช็คก่อน คือผมว่ามันไม่เป็นไรนะหลอดมันบางทีมันก็ติดบางทีมันก็ไม่ติดเลยสงสัยตัวนี้
คุณ
นี่ เดี๋ยวดู โอ้เป็นร่องเลยวะ
เนี่ยเราเหตุผล
เห็นไหมครับนี่เป็นร่องเนี่ยเนี่ยลึกลงไปเนี่ย เดี๋ยวเปลี่ยนเลย แล้วก็ไอ้มันจะมีไหนอะ นี่ไอ้ เม็ดมันนี่ เดี๋ยวผมออกมาให้ดู เม็ดนี่ มีสปริง คือ ผมไปศึกษามานะครับโดยหลักการก็คือมันจะเอาเนี้ย อันนี้ เพื่อลงกาวนะครับถ้าลงกาวไฟก็จะติด นี่นะหนึ่ง อะไรเงี้ย โอเคเดี๋ยวไปหาซื้อมาเปลี่ยนครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะถอดแจ็คตรงนี้ครับคายูบล็อกออก
อืม
เพราะว่าเมื่อกี้ลองดูแล้ว ไอ้แจ็คนี่มันต่อขึ้นไปข้างบนเนี่ย ติดตอน เราจะถอด แบริ่งแต่ถอดยาก ถอดยูบ็อกดีกว่าเอายก
อ่ะบอกบอกระวังสายสายสายน้ำมัน
เออเออนี่นี่สายน้ำมัน ต้องออกมันเกี่ยวไว้เอ้า เออ ไป
อยู่
นี่ อยู่นี่ไง
น้ำละน้ำมัน ไก่
นี่ครับ
ความสึกแล้ว บอกหัวนูนตรงนั้นเป็น บเรียบ
โอ้โหมันไม่น่าเชื่อนะรถสองปีเองอะ
สองปีบ่เนี่ยขี่ได้กี่พันโลเนี่ย
ห้าพันโลหกพันโลเองอะ นี่ครับเรามีตัวใหม่มา
ไปไปหน้า
นี
สอ่งร้อยสี่สิบ
สองร้อยสี่สิบ
สองร้อยสี่สิบ
สองร้อยสี่สิบบาทครับใหม่กิ๊กๆครับ
สุดนี่สามสิบห้าบาท
นี่เม็ด
บวกสปริงสามสิบห้า
แล้วก็สปริงเนี่ยสองอันเนี้ยสามสิบห้าบาทเป็นทั้งหมด
สองร้อยเจ็ดสิบห้า
สองร้อยเจ็ดสิบห้าบาท เดี๋ยวเราลองมาเปลี่ยนกันครับ เสร็จแล้วก็ประกอบยูบ็อกนะครับ เมื่อกี้เก็บสายเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ครับต่อไป ตัวใหม่เนาะ เดี๋ยวใส่เข้าไปตรงนี้ ไปแล้วใส่ไปแล้วนี่ ต่อไป เอานี่ใส่ กดนิดนึงนี่เรียบร้อย อ่า เดี๋ยวก่อนจะขันน็อตเดี๋ยวลองเช็คดูก่อน ลองดิ อ้าวเกียร์ว่างมาแล้วหนึ่ง ต่อไปเกียร์หนึ่ง มาแล้ว สองมาแล้วสามมาแล้วสี่มาแล้วโอเคโอ้โห จบครับ ตอนแรกก็นึกว่าหลอดขาดโอ้โห นี่ครับ เพื่อนๆซื้อมาเปลี่ยนได้นะ ทั้งตัวนี้แล้วก็สปริงแล้วก็ไอตัวหมุดมันอะ ไหนว่าตัวเก่าอยู่ไหน นี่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  นี่นะ รถวิ่งหกพันโลเอง สึกแล้ว สองร้อยเจ็ดสิบห้าบาทครับทั้งชุด หายครับง่ายด้วย โอเคครับขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม